กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับเรามาพบกับนายหัวมหาชัยครับวันนี้เช่นเคยครับนะเรามาพบกับนกน้อยนำโชคครับหลายคนนั้นอยากรู้ว่านกน้อยนำโชคเป็นยังไงครับแล้วมีเพศผู้เพศเมียที่ว่ากันครับมาเรามาฟังกันครับวันนี้กับนกน้อยนำโชคสวยๆข้างหน้านี่ครับผมนะนายหัวก็มีจำหน่ายนะราคาอยู่ที่250 บาทสำหรับตัวผู้นะตัวเมียนี่150 บาทเพาะจากเมล็ดครับตัวผู้เป็นยังไงครับตัวผู้นี่ก็สีชมพูสดใสแบบนี้ไงครับผมนะตัวผู้จะขึ้นเป็นกลุ่มเลยครับนะนี่ครับผมนะสวยไหมครับนะสำหรับนกน้อยนำโชคครับนะแล้ววิธีการเลี้ยงดูครับเดี๋ยววันนี้เราก็บอกเช่นกันนะฮะนะแต่ถ้าบอกไม่หมดรอคลิปหน้านะอ้าวนี่ครับนกน้อยนำโชคครับผมนะเป็นสีชมพูแบบนี้เขาเรียกว่าตัวผู้ครับเราจะมาให้ดูว่าตัวผู้กับตัวเมียต่างกันแบบไหนแล้วข้างหน้านี่ครับผมนะที่เห็นอยู่ก็คือนกน้อยนำโชคตัวเมียครับผมตัวเมียนี่ก้านจะใหญ่หน่อยครับเห็นไหมฮะใบจะใหญ่แบบนี้ครับแล้วก็มีช่อแบบนี้ครับออกมาเป็นช่อนะแล้วตัวเมียนกเขาจะอยู่แบบเดี่ยวๆครับตัวผู้นะฮะเขาจะอยู่มาเป็นกลุ่มครับขึ้นมาหนึ่งกิ่งนี่เขามีดอกมีอะไรนะดอกเนี่ยฮะนะตัวนกนี่หลายตัวเลยทีเดียวครับในหนึ่งกิ่งนะฮะนะอ่ะนี่สวยงามไหมครับกำลังแตกกำลังแตกพี่น้องครับนะสวยงามแบบนี้ครับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้เลยครับผมนะเอ้านี่ฮะแล้วตัวผู้กับตัวเมียต่างตรงไหนอีกในหัวตัวเมียเนี่ยเขาจะตัวใหญ่ๆครับนะเป็นสีเขียวนะส่วนตัวผู้นะฮะจะเป็นสีชมพูสดใสแบบนี้ครับลักษณะใบกับก้านต่างกันเห็นไหมฮะตัวเมียเนี่ยก้านจะใหญ่ตัวผู้เนี่ยก้านจะเล็กครับผมนะวิธีการเพาะชำก็ต่างกันตัวผู้เนี่ยไม่ค่อยมีไข่นะหมายความว่าเขาไม่มีเมล็ดสักเท่าไหร่นะครับผมเมล็ดฟอนะใช้การปักชำเอาครับแต่ตัวเมียเนี่ยเขามีไข่นะมีเมล็ดสามารถที่จะ เพาะเมล็ดได้ครับหรือปักชำก็ได้หลายวิธีเดี๋ยวรอบหน้านายหัวจะมาบอกวิธีการปักชำนะฮะแต่ตอนนี้ครับนะให้ดูกันแบบนี้ก่อนครับผมนะระหว่างตัวผู้กับตัวเมียก่อนนะนี่คือตัวผู้นะตัวผู้แต่สีชมพูสดใสเลยทีเดียวครับน่าเลี้ยงมากเลยแล้วนกเนี่ยออกมาเป็นกลุ่มเลยหลายคนบอกว่าที่บ้านฉันนะนายหัวนะปลูกแล้วเนี่ยมันไม่ออกนกนายหัวทำยังไงตากแดดครับ ใส่ปุ๋ยครับนะปุ๋ยที่ใส่แต่ขี้วัวกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมใช่ไหมวะอ้าวไม่ใช่นะเราอย่าใส่ขี้วัวอย่างเดียวเราต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอด้วย16 16 16นะครับผมนะ30 วันใส่1ครั้งครับปุ๋ยนะนี่หลายคนนะ3 เดือนแล้วยังไม่ใส่เลย1 ปีก็มีที่ยังไม่ใส่เอ้าใส่เสียครับพี่น้องครับเพื่อให้เขาออกดอกให้เราเห็นครับผมนะให้ได้สวยงามเลยทีเดียวนะเขาไม่ยากครับเลี้ยงไม่ยากให้น้ำทุกวันก็ได้วันเว้นวันก็ได้หรือไม่สนใจเขาก็ได้ครับผมนะเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาเป็นพืชที่ทนนะครับผมนะเอาที่สบายใจดูแลยังไงก็ได้ครับน้ำมากน้ำน้อยเขาไม่เกี่ยวครับผมนะแต่ดูดีๆครับถ้าหากว่าอยากให้เขาออกดอกนะครับเรื่องน้ำก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปครับใบจะสวยความจะสวยเห็นไหมนี่ก็คือ นกน้อยตัวเมียครับผมนะนกใหญ่ๆนะนกตัวนกนี่คือดอกนะครับใบสีแดงๆเขียวๆนี่ไม่ใช่ดอกนะเป็นไว้ล่อแมลงนะครับนี่ฮะกำลังแตกของนายหัวกำลังแตกครับผมนะใครซื้อไปรับรองครับได้ชมนกน้อยแน่นอนครับผมนะเพราะว่าเรานั้นเลี้ยงแบบถูกวิธีนะหลายคนนั้นให้แต่ มูลวัวอย่างเดียวขี้วัวอย่างเดียวเลยไม่ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเขาด้วยใส่ปุ๋ยสูตรเสมอให้เขานะครับผมนะแล้วเขาจะสวยเขาจะงามนะครับนะใบใหญ่ๆนกตัวเดียวๆแบบนี้ครับนะนกตัวสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่าตัวเมียครับส่วนนกตัวเล็กๆครับอยู่กันเป็นกลุ่มนะเป็นสังคมนะแล้วมันพูดว่าไงฮะบ้านนี้รวยบ้านนี้รวยครับผมซื้อไปบ้านท่านรวยแน่นอนครับต้องซื้อของนายหัวตามเบอร์โทรข้างบนนี้ได้เลยครับผมนะซื้อไปเลยไม่ อะไรนะเขาเรียกว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียวครับผมกับนายหัวมหาชัยฮะวิธีการดูแลก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ16 16 16นะใส่ขี้วัวด้วยก็ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อไปพรวนดินให้กับต้นไม้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวนายหัวจะทำคลิปต่อๆไปครับในวิธีการดูแลนะเพราะหลายคนนั้นบอกว่าบ้านฉันเนี่ยไม่ออกดอกเลยนายหัวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ